ชิมิชิมินะครับ ครับ สนุกมาก เออใช่บ้างดิ
มาแล้วครับผม
เออไอ้เหี้ยจับคุยด้วย
แบงค์ครับ
ครับ
สัมภาษณ์แบงค์นะครับ แบงค์คนที่ไหนครับเนี่ย
อ่าเชียงรายครับผม
มาทำอะไรที่นี่ครับมาทำอะไรสระแก้วครับ
มาเที่ยวครับ มาเที่ยวครับ พักผ่อน
พักผ่อนสมองหรือว่ายังไงครับ
พักผ่อนหลายๆเรื่อง
อืม แล้วมือกล้องมือกล้องชื่ออะไรนะครับ
สุดทีสุดหล่อ
ครับผม มือกล้องถ่ายแล้วครับผมอ่านให้ครับ
จะมีเพียงเธอ และเพียงแต่เธอ เขินอ่ะ ถ่ายนานๆ
ดูเลยดูเลย ถ่ายมือดังมากดีกว่าว่า นั่ง
นี่ เออนั่นแหละ นี่
นี่ อ๋อในคนเมื่อวานนี่หว่า ที่มาด้วยกันนะ ผู้หญิงอ่ะ
เออ
ใช่ป่ะ
อืม
หล่อนะครับ มือกล้องสุดหล่อเลยอ่ะหล่อมากถ้าเป็นผู้หญิงผมจีบเลยนะครับมือกล้องนะ
ถ้าผมเป็นผู้หญิงอะนะ
อืม มือกล้อง